โอ้ย โอ้ย
ผมก็เป็นจังซี่ โอ้ยมาเด้อกินก๋วยเตี๋ยว
เข้าไป
ชอบถั่วงอกสดค่ะ
เอาสลับ
หมูเหลือหลายกันเลยพากันต้มก๋วยเตี๋ยวกินอีกละ
ไม่เอา
วันหยุดก็ มีแต่กินกับนอน บ้านเขาไปเที่ยวไปยังกันบึมๆก็ไม่ได้ไปดอกกินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนนี่แหละ
นั่นไงนั่น อันนี้ไม่ใช่ผี เอาคนนี้คนนี้น่าเก็บน้ำอยู่ เขาจะดูเฮ้ย อะไรมันจะวิ่งผี
มีใครกินบ้างกินอยู่คนเดียว
ผีทำให้มันเขากระดิ่ง เชื่อด้วย เขากลัวผี มันตายแล้วมันจะตายแล้ว
ขาดผงชูรส
นี่ไง
โอ้โหเฮีย
คือหิวนอนอีกเลย ถ้ากูหิวนอนดูแท้
เอายาอันนี้มันเฮ็ดให้เขาอย่างนอนตัว ยาอันแก้วินเนี่ย
มามา
เรากินจักเม็ด
ลอง
นะมันก็เป็นจังซั่นแหละกินเพราะแต่เขานอนอิ่มแล้วตื่นขึ้นก็หิวเดี๋ยวบัดนี้นี่ยานี่
ไม่อยากต่อจะว่าจังมือเนาะเพราะแต่
โอ้ยลูกชิ้นลวง
เพราะแต่กินยาอันนี้ลงไปหมู่บ้านเลยกินอยู่นี่เลยแม่ตื่นมาเมื่อเช้าคืออยากเขาอะนะเว้ย
อืม มันจะเลื่อนอาหารตัวแม่นั่งนี่แม่มันค่อยจะกินไง
นอนเลย
ไปปรุงบ่นี่
ปรุงแล้วว่าปรุงมันสิแซ่บ
เอาเพลงมือวายที่คู่
น้องอันผักบุ้งซื้อมาหรือว่าเด็ดเอาอยู่ห้าง
เขาซื้อ
คือบ่ไปเด็ดเอาอยู่ห้างหลายคือหยังนี่
งั้นพี่งั้นงั้นพี่มาเจอมา
ผู้ใดนอนอยู่นี่
ผัด
คือบ่มากินโอ้ยบอกแล้วเนาะ
แม่บอกทำมากินอ่ะ
โอ้ยน้ำส้มห้าบาทนี่มันบ่แซ่บ
นี่เด้น้ำส้ม
บ่ดอกน้ำส้มมันหมู่นี่นะ
อ๋อ พี่ตันมันลงมาตะเทิงรถของมัน เล็กหน่อยเที่ยวกินแล้วก็ถิ่มขวดเต็มเฮียน
เผ็ดบ่วัน
ในตู้เย็น
เผ็ดคักบ่บักพริก
อืมพริกตลาดเนาะ
เอามาใส่จังหน่อยดู ใส่แม่มันบ่ใส่ ปรุงให้มันเบิดตัวแนวแล้วมันยังสิกินแซ่บ
อืมอืม ขอใส่ผงชูรสว่าหันขึ้นวาบเลย
ก็ได้เหนียวแล้วไม่ได้ปรุงอย่างเลย
เออ
ไม่ได้ใช้ผงชูรสเลย
ก็เอาซีอิ๊วหวานมาใส่น้ำให้น้ำมันดำ
นั่นถ่ายคลิปเหรอ
อืม
เธอเธอเอาโครงไก่ไหมอ่ะ
อ๋อ
ว่า
บ่ได้จิ้มเบิ่ง
เอาโครงไก่ไหม
เอา
อะไร
เอาเส้นอะไรเส้นเล็ก
โอ้ยบ่ทันได้ซิมเลยเอาน้ำปลาใส่แล้ว
ใส่รส
มันบ่ได้ใส่หยังเลยติอยู่หั่น
อืมแต่ว่ามันเป็นน้ำสำเร็จแต่ว่ามันหัง มันก็บ่เข้มข้น
มันสิเค็มมันสิกินบ่ได้
ตั้งบางหน้าจอก่อน <laughs> อัดคลิปอยู่
แล้วใครจะ
งั้นเลยค่ะ
สวยแล้วน้องว่าไปไหน
บ่ทันมาติ
มากันอยู่กระท่อมอยู่กระท่อม
ปุ่น
นอนเหลือน้ำกระท่อมมันน่ะ
น้ำบัวบัว
บ่ให้มาจากไหน ที่แยกอ่ะ
มาแต่นี่ล่ะฮะบ่ทันมานี่
อ๋อ เที่ยงพอดีเอิ้นพอมึงมาเด้ออัน
ว้าว
เอิ้นพอมึงมากินเด้อ มันเจอไหม โอ้ยเห็นตรงไหนต้นพวกโทรศัพท์บอกต้นกันบ่เห็น
มันอยากเอาปลาให้บอก
หืม
ปลาไปยืมเนี่ยมันไม่อยากเอาเอาให้ทั้งหมดเบิด แม่มันหย่องเลยเนาะ มันก็เหลี่ยมหยาบๆไว้ที่น้ำมัน
อืม กลมยังสิเห็นหัวงอกบ่ยังครับ
แม่มเข้มแล้วบัดนี้
ต้องอันลวกหมูสีสุกๆเนี่ยเด้อ
มันมีใส่จังน้อยกัน มันลวกเอาตินี่หมูนี่ โอ๊ย
น้ำส้ม
เอากูกินได้มัน ไหลเละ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 ลงเลยแม่
กินบ่ได้ดอกตักอยู่ซื่อได้ตักออกก่อนถั่ว
มึงตาย หมกตื้อนี่ก็คือ
ตักซิดไปพุ่นเอาไป โอ้ยเขาบ่เอาน้ำมาให้ เราเรียกถึงบ่แม่นน้ำส้ม เราอยู่ไกลสิถึงแล้ววะ
น้ำส้มใส่
นั่นน่ะ น้องอัน ป่าว่ามันบ่สุกไหมอันนี้ไหม ต้มให้ได้เปียง
อีอันหมูกูสุกไหม
ถูก
สุกอันนี้มันตอนใหญ่สุดดอก <laughs> เขาลวกเอาหมูหมักลวกก็กินได้คือเก่านั่นแหละแต่อยากกินให้มันสุกกว่านี้
แม่มึงเฮ็ดแขวแต่แท้ละกู
ไปยินน้ำออกเลยแม่เจ้าบ่ต้องกิน
บ่บ่ ปรุงแล้วบ่ต้องกินดอก
นี่ไงยินแน่บอกว่าน้ำซุปใช่ไหม
อืม
อืมหินน้ำออกใส่ไหม
พอละ
มันสิสุกมันดอก
กลัวแต่มันคือขวดน้ำปลาเทจากมึงเว้ย
เฮ้ยจะแม่นให้หมูป่าหน่อยเนาะ <laughs> ลองตอนนึง
เอาอยู่บ่
เอาอีกกันเนาะเอาหลายๆ เอาหลายๆมันมีหลายบ่ล่ะ ลวกโดนๆบางตอนมันก็เป็นกับติดกันพึ่งผึด เออนั่นแหละ
แม่นแดงใจวายอยู่
ไปลวกไหมไปลวกไหม
หมูนิ่มเนาะ
ไปลวกไหม
เอาหมกตัวหมกตัวงอกอิหยังไม่นั่นแตะ คือเน่าแตะ
โอ้ยเฮียเตะ นั่งกินข้าวกลางแดดได้เดิน
เหลือทำไมโทร
ทำไม อยู่ไหน
มันอยู่นี่เลย มันเปิดตั้งแต่ครบเลย เปิดตั้ง
ติดกันยังได้ยินเสียงอะไรโป๊กอยู่เช้า
อยู่ตรงไหน
ซอยมันหาแน่หาบนบ่าอยู่ผู้เดียวนั่นน่ะ